ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมมีเรื่องจงพอใจในสิ่งที่มี ยินดีเท่าที่ได้ จงทำให้สุดๆและหยุดกับคำว่าพอ ครับประโยคเด็ดๆนี้ได้มาจากการอ่านหนังสือของท่านววชิระเมธี ถ้ากล่าวถึงท่านเราจะยกย่องให้ท่านเป็นปราชญ์แห่งยุคประโยคสวยๆคำพูดคมๆที่ทำให้เข้าถึงธรรมะอย่างง่ายดาย ประโยคนี้ทำให้เกิดการปรับสมดุลในชีวิตให้มากขึ้น หลายคนคงโดนฝังหัวมานะครับ ด้วยคำของตะวันตก ซึ่งก็เหมือนกับว่าถ้าเป้าหมายไม่สำเร็จผลตามที่ตั้งไว้ แปลว่าเรายังทำงานนั้นไม่สำเร็จ เราจึงต้องมุ่งมั่นที่จะเอามันมาเป็นของเรา หลายต่อหลายครั้งที่เราทุ่มเทแรงกายแรงใจและเวลาแรมเดือนแรมปี เพื่อสิ่งที่เราตั้งไว้ ตั้งใจไว้นั่นแหละในระหว่างทางอาจมีการท้อ มีคำถามว่าเอ๊ะทำไมยังมาไม่ถึงสักที อีกนานไหมน้อ ที่สิ่งที่เราเฝ้าฝันจะมาอยู่ในมือ เมื่อมันยังมาไม่ถึงสิ่งที่ทำได้คือทุ่มเททำมันต่อไป ด้วยวิธีการต่างๆนานา พอมาถึงวันนี้ก็เห็นว่าจุดหมายที่เราตั้งไว้ เมื่อมาถึงก็ผ่านไป แล้วก็เริ่มตั้งจุดหมายที่ใหญ่ขึ้น เมื่อมันมาถึงมันก็ผ่านไปอ้าว และจะเป็นอย่างนี้อีก อีกนานเท่าไหร่กัน ภาพหนูถีบจักรก็ได้จักขึ้นในหัว สิ่งที่เราทำอยู่นั้นมันเริ่มไม่ใช่ซะแล้ว แต่จะดำเนินชีวิตที่ไม่มีการวางจุดหมายก็คงทำไม่ได้ มันเคว้งคว้างเกินไป และความลงตัวของการใช้ชีวิตแบบไม่ร้อนรนกับคนที่ยังกระหายความสำเร็จมันจะเจอกันอย่างไร และวันหนึ่งก็ไปอ่านเจอธรรมแห่งความสำเร็จ อิทธิบาท นั่นเองจำได้ขึ้นใจเพราะท่องกันตั้งแต่สมัยประถมแล้ว ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสะ ฉันทะความพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้น วิริยะความภาคเพียรในสิ่งนั้น จิตตะความเอาใจใส่ฝักใฝ่ในสิ่งนั้น วิมังสา ความ ความหมั่นสอดส่องในเหตุผลของสิ่งนั้น แล้วก็เกิดคำถามว่าทำสิ่งทั้งสี่นี้จะประสบความสำเร็จงั้นหรือทำไมท่านไม่เห็นกำหนดเป้าหมายเลย แล้วจะไปถึงไหมล่ะ แล้วอย่างนี้มันจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร จงหอบคำถามนี้ไปชลบุรียกมือถามคำถามที่มีอยู่ในใจนี้ หลวงพ่อท่านกล่าวว่า เมื่อเราทำงานที่เรารัก จะเกิดมีความเพียรความเอาใจใส่ในงานนั้น และถ้าเราหมั่นตรวจสอบหาเหตุผลและพัฒนาสิ่งที่เราทำอยู่โดยตลอด ก็จะพาให้เราประสบความสำเร็จในไม่ช้า นั่นก็ทำให้เรามีความสุขตลอดการทำงาน มีความสุขโดยไม่ต้องรอเป้าหมายนั้นจะมาถึง แต่ถ้าทำงานนั้นจะนำเงินมาให้เรา สิบล้าน ร้อยล้าน นั่นถือว่าเป็นโบนัส สร้างเหตุผล มันก็จะเกิดขึ้นในไม่ช้า อืม เหมือนจะเข้าใจแต่ไม่เข้าใจ แต่มันจะทำได้อย่างไร เกิดลงทุนไปสิบล้าน มันก็ต้องตั้งเป้าหมายว่ากี่ปีจะได้คืน และมันก็ควรจะได้คืนมากกว่าเงินลงทุนไม่ใช่หรอคะ มันจะนิ่งนอนใจได้อย่างไรใช่ไหมคะ สงสัย และแล้วก็ได้มาเจอประโยคเด็ดของท่านววชิระเมธี จงพอใจในสิ่งที่มียินดีเท่าที่ได้ จงทำให้สุดๆแล้วหยุดกับคำว่าพอ ความกระจ่างในธรรมะจึงมีมากขึ้น ความร้อนรนจึงมีน้อยลง และรู้จักการนำอิทธิบาทสี่มาใช้ในการทำงานมากขึ้น สร้างเหตุและปล่อยวางในผล เหตุเป็นสิ่งที่เราสร้างได้และผลที่จะเกิดมากน้อยเท่าไรนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก เราบังคับไม่ได้ทั้งๆที่เราพยายามจะคอนโทรลให้มันเป็นไปดังใจเรามากที่สุดเท่าไหร่ก็ตาม จากคนที่ใช้สิ่งต่างเป็นแรงผลักดันในการทำงาน ตอนนี้หันมาใช้ฉันทะเป็นแรงขับเคลื่อน ไม่เคร่งเครียดทำเรื่อยๆ ทำทุกวัน เป้าหมายและแผนงานก็ยังมีอยู่ สิ่งที่เรียนรู้เพิ่มเติมคือการมีความสุขในชีวิตก็ไม่ยาก และความสำเร็จนั้นก็มาแบบไม่ต้องรอคอยครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ